ก้อยตอบชัด เฉลยสถานะแล้วกับพอร์ชเป็นอะไรกันคะ หลังจากที่ถูกหลายๆคนจับตาในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งพอร์ช ศรัณย์กับก้อยอรัชพรอยู่นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหนุ่มพอร์ชนั้นมักจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นผ่านโพสต์ของก้อยในอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆค่ะ ทำให้หลายคนนั้นนะคะ สงสัยว่าทั้งคู่จีบกันหรือเปล่าค่ะ ล่าสุดนะคะก้อยก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวว่า ตอนนี้สถานะหัวใจโสดหนักมากค่ะ แถมยังไม่มีหนุ่มคนไหนเข้ามาเฉียดใกล้เลยด้วยค่ะ ได้ยินข่าวที่ออกมาแล้วค่ะ งงเลย เพราะก้อยไม่เคยเจอพี่เขาเลย แล้วก็ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่เคยคุย แต่ก็เห็นพี่เขามาเม้น พี่เขาเพิ่งเข้ามาคอมเมนต์เมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาในอินสตาแกรมเองค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ